หุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับที่ Ultimate Wax Wash บางบอนห้าค่ะ หุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับนะคะ ก็คือชุดหุ้มเบาะหนังค่ะ ที่ใช้หุ้มเบาะรถยนต์ โดยที่ไม่ต้องรื้อนะคะ เบาะผ้าหรือว่าเบาะกำมะหยี่เบาะเดิมออกค่ะ ทีนี้วิธีการเลือกสีนะคะของเบาะแล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ ว่าจะเป็นสีพื้นๆสีเดียว สีครีม สีเบจ สีเทา หรือว่าสีดำอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเลือกแบบ two-tone ก็ได้สำหรับ Altis ปี สองพันสิบสอง คันนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะทั้งแผงข้างประตูแล้วก็ส่วนของคอนโซลรถค่ะ จะเป็นแบบ two-tone สองสีนะคะ ก็คือสีดำและสีครีม ลูกค้าค่ะก็เลยเลือกนะคะ เป็นเบาะสี two-tone เพื่อให้สอดรับกับสีของภายในห้องโดยสารค่ะ ทั้งแผงข้างประตูและคอนโซลนะคะ ลักษณะของงานที่ได้ค่ะ ก็เลยจับคู่กันสองสีเป็นสีครีมและสีดำค่ะ โดยการเลือกใช้หนัง Imperial นะคะ ที่เป็นหนัง พี วี ซี เกรดพรีเมียม แล้วก็จะให้ความรู้สึกของหนังที่นุ่มละเอียดให้สัมผัสที่ดีเวลาที่เรานั่งหรือใช้งานนะคะ ลักษณะของลายค่ะก็คือ Imperial Two Tone ศูนย์สี่ ลายที่ได้จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบให้จับย่นตรงกลางพนักพิงก็ได้ หรือว่าเป็นเรียบตึงตามแบบตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะเบาะที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนเบาะแถวสองนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือด้านหลังของเบาะคู่หน้าค่ะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ของนะคะ ซึ่งลงดีเทลละเอียดแม้กระทั่งตรงนี้ค่ะ กระเป๋าใส่ของนะคะ ก็จะเย็บเป็นสีทูโทนเช่นเดียวกัน นี่